สวัสดีค่ะ ลงสวนมาปั๊บสะดุดตาต้นแรกเลย เพราะเป็นอาราบิก้า ก็จะมีบานแล้วค่ะ มีบาน บานอยู่เยอะค่ะ จะถ่ายยากนิดนึง เพราะกลางร่ม กลางร่มมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่ง อันนี้ อันนี้อยู่ติดริมรั้วและก็ริมบ่อ อันนี้ค่ะ บ่อน้ำ น้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แต่ยังไม่เต็ม พอมา ต้นนี้ ก็เพียบเลยค่ะ แต่ยังไม่บาน น้องตูมตูม ตูมตูม อันนู้นรั้วที่พังยังไม่ได้ซ่อมเลย เพราะว่าฝนตก อันนี้ก็เช่นกัน แต่ยังตูมน้อย กาแฟเรา เยอะสุดๆค่ะปีนี้ คือทุกต้นเลย ไม่มีต้นไหนที่ โอ้ยชนร่ม ไม่มีต้นไหนที่ไม่ไม่ออกดอกนะคะ ไม่บาน ไม่มีเลย ทุกต้น ต้นที่แบบบางต้นก็อะไรอ่ะ อันนี้เดินทั่วสวนแล้ว โอ้ยร่มเกี่ยว เนี่ยฮะ <coughs> ขอโทษค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ใต้ต้นไม่ค่อยแข็งแรง ใต้ต้นชมพู่ โอ้ยต้นชมพู่ แต่ก็ยังมีบานอีกช่อ ยังไม่บานอ่ะ ใกล้บานแล้ว โอ้ย ทำไม ทำไมเกี่ยวงี้ ส่วนต้นที่บานแล้วอะค่ะ เราก็ยังเก็บไม่ได้วันนี้ เพราะว่าไม่มีแดดให้ตาก อ้าวลืม ลืมถ่ายต้นน้อยให้ดู ไปใหม่ก็ได้ อันนี้ทุเรียนเทศเน่าแล้วค่ะ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ดูสามวันเองน้องเน่าเลย อันนี้ต้นเล็ก ถามว่าทำไมถึงเล็ก ไม่เท่ากับทุกๆต้นที่ปลูกในสวน เพราะว่าถูกตัดค่ะ เขาตัดแบบติดดินเลย แล้วก็ประคบประหงมจนโตขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งเมตรแล้วค่ะ ยังไงก็รอด เพราะน้องรอดแล้ว อันนี้ค่ะ เอ้ย อันนี้หอม หอมตรง อ๋อ หอมต้นนู้น นี่ค่ะ เยอะมาก หอม หอมมาก เนี่ยค่ะ พร้อมที่จะเก็บ แต่ว่าตัวข้าพเจ้าไม่ค่อยจะพร้อม พร้อมเก็บมาก ส่วนอันนี้ฝนตก น้ำ น้ำน่าจะแบบอะไรอ่ะ เยอะ จนเขาอิสราเอล โอ้ ทำยังไงดีเนาะ เดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวต้องมาค้ำ แต่ว่าทำงานไม่ค่อยสะดวก โอ้ ตอนนี้พรุ่งนี้ต้องบานแน่ๆ อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ